สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Zero Fighter ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่ทรงพลังที่สุดของญี่ปุ่นในช่วงต้นของสงครามแปซิฟิก และเป็นที่หวาดกลัวของศัตรูกันค่ะ ในปี 1937 เมื่อญี่ปุ่นบุกจีน เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เกิดสงครามจีนญี่ปุ่น ทหารจีนถอยร่นเข้าสู่ดินแดนภายในประเทศจีนเนื่องจากการถูกทหารญี่ปุ่นบีบให้ถอยร่น กองทัพญี่ปุ่นเริ่มลุกคืบจากแมนจูเรียและชายฝั่งตะวันออกของจีน มุ่งหน้าสู่ดินแดนจีนตอนกลางเพื่อโจมตีกองทัพจีนที่ประจำการอยู่ภายในประเทศ ญี่ปุ่นใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเพื่อสนับสนุนการลุกคืบนี้ อย่างไรก็ตามเครื่องบินทิ้งระเบิดไม่มีความสามารถในการต่อสู้ ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีเครื่องบินขับไล่คุ้มกัน แต่ปัญหาก็คือเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพญี่ปุ่นใช้ในขณะนั้น เช่นเครื่องบินขับไล่ Type 96 และ Type 97 ที่มีพิสัยไกลไม่เพียงพอที่จะคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดไปยังดินแดนจีนตอนกลางได้ ด้วยเหตุนี้เองกองทัพเรือญี่ปุ่นจึงตัดสินใจพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มีพิสัยไกลขึ้น โดยกองทัพเรือญี่ปุ่นกำหนดข้อกำหนดดังต่อไปนี้ อัตราความเร็ว 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับความสูง 4 กิโลเมตร อัตราการไต่สามารถบินขึ้นสู่ระดับความสูง 3 กิโลเมตรได้ภายใน 3 นาที 30 วินาที ระยะการบินบินด้วยความเร็วสูงสุดได้นาน 90 นาที และบินด้วยความเร็วปกติได้นาน 6-8 ชั่วโมง ระยะทางวิ่งขึ้นและลงสามารถขึ้นและล่อนลงได้ในระยะ 70 เมตรหรือสั้นกว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ติดตั้งปืนขนาด 20 มม. 2 กระบอก ปืนกลขนาด 7.7 มม. 2 กระบอก ระเบิดขนาด 30 กิโล 2 ลูก และระเบิดขนาด 60 กิโล 1 ลูก อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีการผลิตเครื่องยนต์ของญี่ปุ่นในเวลานั้นยังไม่ก้าวหน้าเพียงพอ จึงเป็นการยากที่จะผลิตเครื่องบินที่ตรงตามข้อกำหนดของกองทัพเรือญี่ปุ่นได้ ด้วยเหตุนี้เองบริษัท Nakajima Aircraft Manufacturing Company จึงถอนตัวจากโครงการพัฒนา และบริษัท Mitsubishi Heavy Industries กลายเป็นผู้รับผิดชอบการพัฒนาเครื่องบินเพียงผู้เดียว ทีมออกแบบของ Mitsubishi พิจารณาข้อกำหนดของกองทัพเรือญี่ปุ่นแล้ว ตัดสินว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุข้อกำหนดทั้งหมด จึงขอให้กองทัพเรือญี่ปุ่นพิจารณาเปลี่ยนแปลงและผ่อนคลายข้อกำหนดบางประการ แต่กองทัพเรือญี่ปุ่นปฏิเสธคำขอนี้ และในที่สุดโฮริโคชิจิโร่วิศวกรผู้รับผิดชอบการออกแบบเครื่องบินขับไล่ซีโร่ตัดสินว่าการลดน้ำหนักเป็นวิธีเดียวที่จะบรรลุข้อกำหนดของกองทัพเรือญี่ปุ่นได้ ดังนั้นมิตซูบิชิจึงเริ่มโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ให้มีน้ำหนักเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยใช้วัสดุ Extra Super Duralumin ซึ่งเป็นสารพัฒนาต่อยอดจาก Super Duralumin ที่สหรัฐพัฒนาขึ้นมาก่อนหน้านี้ ต่อมาในเดือนธันวาคม 1939 เครื่องบินขับไล่ซีโร่ผ่านการทดสอบการบินสำเร็จ และในเดือนกันยายน 1940 เครื่องบินขับไล่ซีโร่จำนวน 15 ลำถูกส่งไปยังประเทศจีนเพื่อทดสอบการใช้งานจริง ชื่อซีโร่เซนมาจากการรวมกันของคำว่าซีโร่ซึ่งหมายถึงตัวเลขศูนย์โดยการนำมาจากปีคศ 1940 ซึ่งเป็นปีครบรอบ 2,600 ปีของการก่อตั้งประเทศญี่ปุ่น และคำว่าเซนซึ่งแปลว่าเครื่องบินรบในภาษาญี่ปุ่น จึงรวมกันเป็นซีโร่เซนจึงมีความหมายว่าเครื่องบินรบแห่งปี 2,600 ปีของการสถาปนาชาติญี่ปุ่น โดยเครื่องบินมีข้อมูลจำเพาะดังต่อไปนี้ ความยาว 9 เมตร น้ำหนัก 1.6 ตัน จำนวนลูกเรือ 1 คน ความเร็วสูงสุด 553 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะพิสัย 3,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์ 940 แรงม้า สามารถติดตั้งอาวุธปืนขนาด 20 มม 2 กระบอก ปืนขนาด 7.7 มม 2 กระบอก ระเบิดขนาด 30 กิโล 2 ลูก และระเบิดขนาด 60 กิโล 1 ลูก เมื่อเทียบกับรถ SUV Toyota Fortuner ในปัจจุบันที่มีน้ำหนักมากกว่า 2 ตันแล้ว น้ำหนักของซีโร่เซนที่เบาเพียง 1.6 ตันนั้นถือว่าเบามาก การออกแบบให้มีน้ำหนักเบาเช่นนี้ทำให้ซีโร่เซนประสบความสำเร็จอย่างสูงในการรบทางอากาศในช่วงต้นของสงครามแปซิฟิก แต่กลับกลายเป็นจุดด้อยเมื่อสงครามเข้าสู่ช่วงกลางและนำไปสู่การล่มสลายของซีโร่เซนในที่สุด ในช่วงแรกของสงครามซีโร่เซนประสบความสำเร็จอย่างสูงในการต่อสู้แบบ dogfight เนื่องจากน้ำหนักเบาทำให้บินได้เร็ว ทำให้ออกตัวไล่ล่าและหนีศัตรูได้อย่างรวดเร็ว หมุนตัวได้คล่องแคล่ว มีรัศมีวงเลี้ยวแคบเหมาะกับการหมุนวนเพื่อโจมตีศัตรู ไต่ระดับได้เร็วทำให้อยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าศัตรูได้ง่าย ต่อมาเดือนกันยายน 1940 ซีโร่เซนถูกส่งไปปฏิบัติการในสงครามจีนญี่ปุ่น มันประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อโดยสามารถยึดความได้เปรียบเหนือเครื่องบินขับไล่ I-15 และ I-16 ที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียต และประจำการอยู่ในกองทัพอากาศจีนด้วยสถิติ 27-0 โดยไม่มีซีโร่เซนสักลำที่ถูกยิงลงมาได้เลย ทำให้ญี่ปุ่นครองน่านฟ้าเหนือจีนได้อย่างสมบูรณ์ และซีโร่เซนจำนวน 200 ลำถูกส่งไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อปฏิบัติการ Southern Operation เริ่มต้นด้วยการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ในวันที่ 7 ธันวาคม 1940 แต่พวกมันสามารถประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งโดยยิงเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรประมาณ 550 ลำในช่วง 3 เดือนแรกของสงคราม เมื่อเผชิญกับความพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงแรกของสงคราม ขวัญและกำลังใจของทหารอเมริกันก็ลดลงอย่างมาก ผู้บังคับบัญชาการทหารอเมริกันรู้สึกตกตะลึงเมื่อได้เห็นเครื่องบินขับไล่ประสิทธิภาพสูงที่พัฒนาโดยญี่ปุ่น ซึ่งพวกเขาเคยประเมินค่าไว้ต่ำในแง่ของเทคโนโลยี ในขณะนั้นเครื่องบินขับไล่ส่วนใหญ่ติดตั้งเครื่องยนต์กำลัง 1,000 ถึง 1,300 แรงม้า แต่ฝ่ายสหรัฐอเมริกาเข้าใจผิดคิดว่าซีโร่เซนของญี่ปุ่นติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นใหม่กำลังสูงถึง 2,000 แรงม้า เนื่องจากประสิทธิภาพการบินที่โดดเด่นของมัน ด้วยชื่อเสียงอันโด่งดังของซีโร่เซนยิ่งถูกขยายด้วยข่าวลือที่เกินจริง ทำให้เหล่านักบินเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอเมริกันเกิดความหวาดกลัว แม้จะยังไม่ได้ต่อสู้กันเลยก็ตาม แต่และบนน่านฟ้าของมหาสมุทรแปซิฟิกซีโร่เซนที่ดูเหมือนจะไม่มีคู่ต่อสู้ ก็ได้พบกับคู่ปรับที่แท้จริง นั่นก็คือ F4F Wildcat ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพเรือสหรัฐ นักบินเครื่องบินขับไล่บนเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นนักบินที่เก่งที่สุดในกองทัพอเมริกัน พวกเขาผ่านการฝึกฝนที่เข้มข้นและท้าทาย ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถขับเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงและทำการรบทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแล้วในเดือนพฤษภาคม 1942 ซีโร่เซนเครื่องบินขับไล่ที่โด่งดังของญี่ปุ่นได้เผชิญหน้ากันครั้งแรกกับ F4F Wildcat เครื่องบินขับไล่บนเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐในสมรภูมินาวิกโยธินที่ดุเดือดนั่นก็คือยุทธนาวีที่ทะเลคอรัลในสมรภูมินี้ทั้งสองฝ่ายต่างต่อสู้กันอย่างดุเดือดในการต่อสู้ทางอากาศครั้งแรก F4F Wildcat 6 ลำถูกยิงตกในขณะที่ซีโร่เซน 2 ลำถูกยิงตกส่งผลให้ซีโร่เซนมีชัยชนะในเบื้องต้นแม้จะพ่ายแพ้ในตอนแรก F4F Wildcat กลับสามารถสร้างผลงานโดยสามารถทะลวงแนวป้องกันของซีโร่เซนและยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดเรือบรรทุกเครื่องบิน Type 99 และเครื่องบินโจมตีจากเรือบรรทุกเครื่องบิน Type 97 ของญี่ปุ่นได้จำนวนมาก ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่แตกต่างจากช่วงก่อนหน้า ในที่สุดกองทัพเรือสหรัฐกลับประสบความสำเร็จโดยสูญเสียเครื่องบินเพียง 67 ลำในขณะที่ญี่ปุ่นสูญเสียเครื่องบินไปถึง 77 ลำ นักบินของกองทัพเรือสหรัฐที่เข้าร่วมในการรบครั้งนี้ต่างประเมินว่าประสิทธิภาพของเครื่องบินขับไล่ซีโร่เซนนั้นยอดเยี่ยมมากตามข่าวลือ จากประสบการณ์ในการรบเหล่านักบินได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจุดแข็งและจุดอ่อนของซีโร่เซนข้อมูลเหล่านี้ถูกนำมาวิเคราะห์และสรุปเป็นรายงาน ซึ่งช่วยให้กองทัพเรือสหรัฐพัฒนาแผนกลยุทธ์ใหม่เพื่อรับมือกับซีโร่เซนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจมส์ เฟลลี่ได้จัดทำรายงานกลยุทธ์เพื่อต่อกรกับซีโร่เซนที่มีความเหนือชั้นในการรบแบบ dogfight นั้นว่าทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการต่อสู้แบบประชิดแต่ให้โจมตีด้วยการพุ่งปีกลงมาจากระดับความสูงและยิงปืนใส่จากนั้นไม่ว่าผลการโจมตีจะเป็นเช่นไรก็ให้รีบแยกตัวออกไปด้วยการพุ่งขึ้นสู่ระดับความสูงด้วยความเร็วสูงสุดนอกจากนี้จอห์น แทชจากกองทัพเรือสหรัฐเป็นผู้ริเริ่มกลยุทธ์แทชวีปซึ่งเป็นกลยุทธ์การต่อสู้แบบทีมเพื่อรับมือกับซีโร่เซนที่เหนือกว่าในการต่อสู้แบบประชิดจึงไม่ควรรบ1ต่อ1โดยเด็ดขาดแต่จำเป็นจะต้องประสานกำลังกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่นๆในรูปแบบกลยุทธ์ทีมจึงจะมีโอกาสเอาชนะได้และเขาได้สร้างกลยุทธ์แทชวีปซึ่งเป็นกลยุทธ์การต่อสู้แบบทีมเพื่อต่อสู้กับซีโร่เซน กลยุทธ์นี้ทำงานโดยใช้เครื่องบินขับไล่2ลำบินเป็นคู่โดยรักษาระยะห่างระหว่างกันไว้ เมื่อซีโร่เซนติดตามเครื่องบินลำแรก เครื่องบินลำแรกจะส่งสัญญาณเตือนไปยังเครื่องบินลำที่2ผ่านทางวิทยุ เพื่อแจ้งให้ทราบว่าซีโร่เซนกำลังติดตาม เครื่องบินขับไล่ลำที่2จะเปลี่ยนทิศทางและบินเข้าหาซีโร่เซนเพื่อโจมตี จอห์น แทช ซึ่งเป็นผู้บัญชาการฝูงบินรบที่ 3 ของกองทัพเรือสหรัฐ เป็นผู้ริเริ่มใช้กลยุทธ์นี้ครั้งแรกในยุทธการที่มิดเวย์ กลยุทธ์นี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก ในการต่อสู้ทางอากาศแบบ Dogfight เหนือกองเรือรบสหรัฐระหว่างการรบที่มิดเวย์เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน เป็นการปะทะกันอย่างหนักระหว่างเครื่องบิน F-2A Buffalo ของกองทัพสหรัฐกับซีโร่เซนของญี่ปุ่น สหรัฐสูญเสียเครื่องบินรบถึง 17 ลำ ในขณะที่ฝ่ายญี่ปุ่นสูญเสียเพียง 2 ลำเท่านั้น ในขณะที่ในการรบเหนือกองเรือญี่ปุ่น เครื่องบินไวแคทของฝูงบินรบที่ 3 ภายใต้การนำของจอห์น แทช สามารถใช้กลยุทธ์ Thrust Whip ยิงซีโร่เซนได้ถึง 6 ลำ ในขณะที่เสียไวแคทไปเพียง 1 ลำเท่านั้น ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง หลังจากการรบที่มิดเวย์สิ้นสุด จอห์น แทช ได้ให้การประเมินว่าชัยชนะในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากประสิทธิภาพของเครื่องบินไวแคท แต่เป็นเพราะกลยุทธ์การรบแบบทีมต่างหาก ในขณะที่นักบินของญี่ปุ่นใช้การรบแบบ1ต่อ1แบบ dogfight เท่านั้น ไม่ได้ใช้กลยุทธ์แบบทีมเลย แต่เหตุผลที่นักบินญี่ปุ่นไม่ใช้กลยุทธ์แบบทีมนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นเพราะจุดอ่อนของซีโร่เซน ประสิทธิภาพของวิทยุที่ติดตั้งบนซีโร่เซนนั้นแย่มาก จนการสื่อสารระหว่างเครื่องบินนั้นเป็นไปไม่ได้ในระหว่างการต่อสู้ และแม้แต่การบินเป็นฝูงที่พวกเขาบินด้วยกันในระยะใกล้ วิทยุก็ทำงานได้ไม่ดีนัก ดังนั้นในกรณีส่วนใหญ่พวกเขาสื่อสารโดยใช้สัญญาณมือและธง แม้ฝ่ายสหรัฐจะไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับซีโร่เซนในช่วงแรก แต่พวกเขาสามารถประเมินจุดแข็งและจุดอ่อนได้จากประสบการณ์การรบจริง จากนั้นจึงสั่งการให้นักบินไวแคทพยายามยึดพื้นที่ได้เปรียบในระดับความสูงเหนือซีโร่เซน และจัดกำลังอย่างน้อย2ลำขึ้นไปให้ประสานงานการรบด้วยกลยุทธ์ทีมเมื่อต้องปะทะกับซีโร่เซน ความจริงแล้วก่อนการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์กองทัพจีนเคยยึดซีโร่เซนไว้ได้1ลำระหว่างสงครามจีนญี่ปุ่นและส่งข้อมูลการวิเคราะห์ให้กับหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ แต่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐกลับตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของข้อมูล ส่งผลให้ข้อมูลล้ำค่านี้ถูกละเลย ในวันที่ 3 มิถุนายน ระหว่างการโจมตีหมู่เกาะอาลูเชียน ซีโร่เซนลำหนึ่งถูกยิงตกโดยปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานของสหรัฐโจมตีระหว่างการโจมตีทางอากาศ เหตุการณ์นี้นำไปสู่การค้นพบข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับซีโร่เซน และหลังจากการสูญเสียเรือบรรทุกเครื่องบิน4ลำในการรบที่มิดเวย์เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ซึ่งนับเป็นความพ่ายแพ้อย่างหนักสำหรับกองทัพเรือญี่ปุ่น พวกเขาจำเป็นจะต้องถอนกำลังกลับไปยังฐานทัพอย่างเร่งด่วน เหตุการณ์นี้ทำให้กองทัพเรือญี่ปุ่นละเลยการค้นหาซีโร่เซนที่ถูกยิงตกเหนือหมู่เกาะอาลูเชียน ประมาณ1เดือนต่อมาในวันที่ 10 กรกฎาคม 1942 เครื่องบินลาดตระเวนของสหรัฐที่กำลังทำภารกิจอยู่ ได้ค้นพบเครื่องบินญี่ปุ่นลำหนึ่งที่ตกอยู่บนเกาะอาคุทัน และพวกเขาก็รายงานไปยังผู้บังคับบัญชาว่าพวกเขาค้นพบเครื่องบินรบของญี่ปุ่นลำหนึ่งที่ไม่ได้รับความเสียหาย การค้นพบนี้สร้างความประหลาดใจให้กับกองทัพเรือสหรัฐเป็นอย่างมาก หลังจากได้รับรายงานกองทัพเรือสหรัฐได้จัดตั้งกองกำลังลาดตระเวนเพื่อลงจอดบนเกาะ เมื่อลงจอดแล้วพวกเขาพบซีโร่เซนพลิกคว่ำและถูกปกคลุมไปด้วยโคลน น่าแปลกที่กองทัพสหรัฐต้องการเครื่องบินขับไล่ซีโร่เซนของกองทัพเรือญี่ปุ่นเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่านักบินจะเสียชีวิตแล้วแต่เครื่องบินรบที่ตกลงอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำนั้นได้รับความเสียหายไม่มากนัก กองทัพเรือสหรัฐตัดสินใจว่าซีโร่เซนลำนี้สามารถซ่อมแซมและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ถูกขนย้ายไปยังเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐและนำกลับไปยังสหรัฐอเมริกา เมื่อเครื่องบินถึงสหรัฐอเมริกากองทัพเรือสหรัฐได้เริ่มดำเนินการวิเคราะห์อย่างละเอียด จากนั้นซีโร่เซนที่ยึดได้ในครั้งนี้ก็ถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการของบริษัทกัมมัน และผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากได้เข้ามาดำเนินการซ่อมแซมฟื้นฟู ทีมงานสามารถฟื้นฟูให้กลับมาบินได้อย่างสมบูรณ์ภายในเวลาเพียง 2 เดือน หลังจากซ่อมแซมและฟื้นฟูเสร็จสิ้นกองทัพเรือสหรัฐก็เริ่มทดสอบเครื่องบินลำนี้ทันที และทำการวิเคราะห์โครงสร้างและประสิทธิภาพของเครื่องบินอย่างละเอียด สิ่งที่ทำให้วิศวกรต้องประหลาดใจกับสิ่งที่พวกเขาค้นพบนั่นก็คือกำลังเครื่องยนต์ของเครื่องบินมีกำลังน้อยกว่า 1,000 แรงม้า ซึ่งต่ำกว่ากำลังของเครื่องบิน Wildcat 1,200 แรงม้าเป็นอย่างมาก โดยก่อนหน้านี้กองทัพเรือสหรัฐคาดการณ์ว่าเครื่องยนต์ของซีโร่เซนนั้นมีกำลัง 2,000 แรงม้า การค้นพบว่าซีโร่เซนนั้นใช้เครื่องยนต์ที่มีกำลังเพียง 950 แรงม้านั้น สร้างความประหลาดใจให้กับกองทัพเรือสหรัฐเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดเผยความลับเกี่ยวกับประสิทธิภาพของซีโร่เซน ซีโร่เซนนั้นไม่ได้อาศัยพลังเครื่องยนต์ที่เหนือกว่า แต่ใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการออกแบบเครื่องบิน โดยการลดน้ำหนักของซีโร่เซนลงอย่างมาก กองทัพเรือญี่ปุ่นสามารถเพิ่มความคล่องแคล่วและความสามารถในการบินได้ซีโร่เซนนั้นมีน้ำหนักเพียง 1.6 ตัน ซึ่งเบากว่า Wildcat ของกองทัพเรือสหรัฐถึง 1 ตัน ซึ่งถูกสร้างจากวัสดุที่เรียกว่า ESD หรือ Extra Super Duralumin ซึ่งเป็นโลหะผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง สามารถลดน้ำหนักได้เป็นอย่างมาก ส่งผลดีต่อประสิทธิภาพการบิน โครงสร้างของเครื่องบินนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง กองทัพเรือญี่ปุ่นตัดสินใจเจาะรูบนโครงสร้างของเครื่องบินเพื่อลดน้ำหนัก การเจาะรูนี้ช่วยให้มีน้ำหนักเบาลง แต่ก็ทำให้โครงสร้างของเครื่องบินเปราะบางลง มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดความเสียหายจากการโจมตีของศัตรู แม้แต่จากอุบัติเหตุเล็กน้อย อีกสิ่งหนึ่งที่กองทัพสหรัฐรู้สึกประหลาดใจนั่นก็คือไม่มีแผงกันกระสุนเพื่อป้องกันนักบิน แม้แต่กระสุนปืนไรเฟิลทั่วไปก็สามารถเจาะทะลุตัวเครื่องและทำลายนักบินได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือหากกระสุนต่อต้านอากาศยานระเบิดใกล้เครื่องบิน ดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้มากที่สะเก็ดระเบิดจากลูกปืนนั้นสามารถเจาะทะลุตัวเครื่องและนักบินจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้พวกเขายังพบว่าถังน้ำมันยังไม่มีการติดตั้งวัสดุกันกระสุนเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วไหลเมื่อถูกกระสุนปืนพุ่งใส่ ซึ่งจะช่วยปิดรูรั่วได้อัตโนมัติเหมือนถังน้ำมันของเครื่องบินทั่วไป การที่ถังน้ำมันขาดมาตรฐานป้องกันแบบนี้หากถังน้ำมันถูกกระสุนพุ่งใส่ก็มีโอกาสเกิดเพลิงไหม้สูง เครื่องบินยังถูกออกแบบมาให้มีถังน้ำมันติดตั้งบนปีกของเครื่องบินทั้งสองข้าง การออกแบบนี้ทำให้มีระยะการบินที่ไกลขึ้น อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้สูงที่ถังน้ำมันจะถูกชนระหว่างการสู้รบ และหากถูกโจมตีก็ประเมินได้ว่าอาจเกิดเพลิงไหม้ร้ายแรงได้ และยังพบปัญหาในเครื่องยนต์อีกด้วย ซีโร่เซนนั้นไม่ได้ใช้ระบบฉีดเชื้อเพลิงโดยตรงสำหรับจ่ายน้ำมัน ระบบหัวฉีดนั้นช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่นแม้ในขณะที่เครื่องบินกำลังเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามซีโร่เซนใช้ระบบการจ่ายน้ำมันแบบเก่าซึ่งอาจเกิดปัญหาได้ระหว่างการลงอย่างกระทันหันทำให้แรงดันน้ำมันในถังน้ำมันลดลง สิ่งนี้อาจทำให้เครื่องยนต์ขาดน้ำมันและหยุดการทำงานชั่วคราวได้ ในปี 1940 ปัญหานี้พบในเครื่องบินขับไล่ของอังกฤษเช่นกัน อย่าง Spitfire และ Hawker Hurricane เนื่องจากปัญหานี้พวกเขาประสบปัญหามากมายเมื่อทำการรบแบบประชิดกับเครื่องบินของเยอรมัน ปัญหานี้หายไปในปี 1942 เมื่ออังกฤษได้เปลี่ยนมาใช้ระบบหัวฉีดสำหรับจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ซีโร่เซนมีปัญหาในการควบคุมในบางสถานการณ์ ปีกเสริมไม่ได้ใช้ระบบไฮดรอลิก ในขณะที่บินด้วยความเร็วสูงปีกนั้นอาจตอบสนองช้า และทำให้สูญเสียการควบคุมได้ และในความเร็วต่ำมีแนวโน้มที่จะหมุนไปทางซ้ายมากกว่าหมุนไปทางขวา นักบินจึงนิยมเลี้ยวซ้ายมากกว่าเลี้ยวขวากองทัพสหรัฐใช้ประโยชน์จากคุณลักษณะเฉพาะนี้ทำให้ไวลด์แคทสามารถหลบหลีกซีโร่เซนโดยการหมุนขวาและดิ่งลงอย่างรวดเร็วหากถูกไล่ตาม ซีโร่เซนติดตั้งปืนขนาด 7.7 มม. 2 กระบอกเอาไว้ข้างๆกรอบเหล็กรัดเครื่องยนต์ของเครื่องบิน มีอัตราความเร็วกระสุนสูง เหมาะสำหรับการยิงระยะไกล และมีความแม่นยำสูง และปืนขนาด 22 มม. 2 กระบอกที่ปีกทั้งสองข้างของเครื่องบิน มีอัตราการยิงช้าวิถีกระสุนโค้ง ดังนั้นความแม่นยำจึงต่ำในระยะไกลและใช้ได้เฉพาะในระยะใกล้เท่านั้น นอกจากนี้ปีกเครื่องบินมีความแข็งแรงไม่มากพอส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนขณะยิงปืนขนาด 22 มม. ทำให้กระสุนไม่สามารถพุ่งตรงไปยังเป้าหมายได้ แต่จะกระจายออกไปด้านข้าง ด้วยเหตุนี้เองนักบินจึงมุ่งเน้นไปที่การยิงระยะใกล้มากกว่าระยะไกล และใช้ปืนขนาด 7.7 มม. เป็นอาวุธหลัก อย่างไรก็ตามเมื่อเครื่องบินของกองทัพสหรัฐที่เข้าร่วมสงครามมีการพัฒนาความเร็วที่มากขึ้น การต่อสู้กับเครื่องบินของกองทัพสหรัฐก็เริ่มยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ ผู้เชี่ยวชาญที่เข้าร่วมการวิเคราะห์ซีโร่เซนเปรียบเสมือนซีโร่เซนกับเครื่องบินพลเรือนสำหรับการแสดงผาดโผนที่ติดตั้งปืนกลเพื่อใช้ในการรบ เมื่อสมรรถนะที่แท้จริงของซีโร่เซนได้รับการเปิดเผยอย่างชัดเจน ทำให้กองทัพเรือสหรัฐสามารถกำหนดทิศทางของการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไปนั่นก็คือ F6F Hellcat และ F4F Corsair ได้อย่างชัดเจนขึ้น อย่างไรก็ตามเครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้อยู่ระหว่างการพัฒนานั้นต้องใช้เวลาอีกประมาณ 12 เดือนถึงจะสามารถนำมาใช้ในสนามรบจริงได้ แม้ว่าซีโร่เซนจะมีจุดอ่อนหลายประการ แต่ก็มีข้อดีเหนือ Wildcat หลายประการด้วยเช่นกัน และจากการจำลองการรบหลายครั้งของกองทัพอเมริกันพบว่าเมื่อนักบินที่มีทักษะใกล้เคียงกันเข้าร่วมรบกันซีโร่เซนจะมีอัตราการชนะสูงกว่า Wildcat ดังนั้นในที่สุดกองทัพสหรัฐจึงได้ออกแนวทางปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. ความว่องไวในการบังคับการบินจะลดลงเมื่อเครื่องบินบินด้วยความเร็วมากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2. การเลี้ยวไปทางซ้ายจะทำได้รวดเร็ว แต่การเลี้ยวไปทางขวาจะทำได้ช้ากว่า 3. ในระหว่างการล่อนลนด้วยความเร็วสูง เครื่องยนต์มีแนวโน้มที่จะหยุดทำงาน 4. ห้องนักบินและถังน้ำมันไม่มีเกราะป้องกัน ทำให้นักบินและเครื่องบินมีความเสี่ยงต่อการถูกยิงสูง 5. การต่อสู้แบบระยะประชิดกับซีโร่เซนในความเร็วต่ำนั้นมีความเสี่ยงอันตรายมาก และในเดือนสิงหาคม 1945 สงครามที่เกาะกัวดาคาแนลได้เริ่มต้นขึ้นจากการโจมตีก่อนของกองกำลังสหรัฐ ทำให้เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดอีกครั้งระหว่างซีโร่เซนของญี่ปุ่นกับไวลด์แคทของอเมริกาเหนือน่านฟ้าของมหาสมุทรแปซิฟิก และเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์หรือกด Super Thanks และการโอนเงินเพื่อสนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องดำเนินต่อไปได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ